สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็พามาย่างเล่นใจกลางเมืองสต๊อกโฮล์ม ตอนแลงๆประมาณ 5 โมงแลงเฮามาชมบรรยากาศในเมือง มื้อนี้ฝนตกพี่น้องมื้อนี้ ฝนตกขนาดฝนตกหลายนี่ กระถางดอกไม้คนขี่จักรยาน นักท่องเที่ยวก็หลาย เดี๋ยวเฮาก็ย่างพี่น้องจุดประสงค์ก็คือย่างย่างอย่างเดียวไอ้แสงเพิ่นเอ็ดงานพี่น้อง อันบางคนถามหาไอ้แสงเพิ่นเอ็ดงานเด้อนี่เฮาก็สิย่างไปเรื่อยๆพูนไกลพี่น้องไกลคันสินั่งรถเมล์ก็ย่านหลง ก็เลยย่างเอาออกกำลังกายไปพร้อมมีได้ย่านหลงแต่วะก็ย่างออกกำลังกายนี่ล่ะย่างชมเมืองนี่อันนี้ก็ไปสถานีที่เซ็นทรัลแลนด์ก็คือสถานีรถไฟใต้ดิน เบิ่งนักท่องเที่ยวพี่น้อง นักท่องเที่ยวเพิ่นก็ลากกระเป๋าคือเดียว มีว่าแต่เฮาแล้วเนาะนี่เขาเจ้าก็มานั่งกินข้าวแลง มานั่งดินเนอร์นี่ครับ โอ้ร้านนะเป็นตะกินนะพี่น้องเอสเปรสโซ่เฮาอย่างงามเลย แก้วกันละแพงอยู่เด้ เมื่อกี้ก็ไปกินกาแฟมากับโต๊ะแก้วละเกือบ160 60 บาทมีได้เผื่อหลายพี่น้องมื้อนี้ ไปซื้ออุปกรณ์พี่น้องนี่ อุปกรณ์กล้องกะ3,000 โคนมั้งซื้ออุปกรณ์กล้อง เอามาถ่ายให้พี่น้องนะเพราะว่าพี่น้องหลายคนว่าวินหูไหมก็เลยไปหาอุปกรณ์นี่โอ้บอนนี้เป็นตะเฮาขนาดพี่น้องนี่ เป็นตะย้างคนหลายว่าคุณอ่ะคนหลายคักอีหลีคุณอ่ะถนนท่องเที่ยวเนาะคนหลายคักนี่ร้านอาหารเฮากะย่างไปแล้วพี่น้องนี่ อันนี้ก็เบอร์เกอร์คิงพี่น้องป๊อดร้านเบอร์เกอร์คิงไหมคือไฮโซแท้วะคุณใหญ่ขนาด คือสิสู้ปลาแดะเฮาไม่ได้เนาะปลาแดะพระบิดานะ <laughs> แซ่บขนาดนี้ปลาแดะพระบิดามาฮอดสวีเดนนะโลดปลาแดะพระบิดา นี่ครับ คนก็ตอนแรกๆเขาเจ้าก็ออกมาเที่ยวแล้วเนาะออกมาย่างออกกำลังกายทางพวกก็เป็นโรงแรมสแกนดิกพี่น้องนี่นสแกนดิกมอนพัก นี่ อันนี้ก็เซเว่นนี่เอาฮอดเซเว่นแล้วโอ้หุ่นโบสถ์พุ่นเนาะเบิ่งเอาพี่น้อง นี่ เอากะย่างเนี่ยโอ้ถนนท่องเที่ยว มีทุกบ่อนไหมพี่น้อง โอ้ อันนี้ก็คือ ในเมืองสต๊อกโฮล์มได้นี่ ใจกลางเมืองเลย นี่ครับ ใจกลางเมืองสต๊อกโฮล์มนั่น ข้าเจ้ากะ สะอาดเด้ล่ะเนาะ สะอาดดีวะ โอ้อันนี้ก็ร้านขายของ อันนี้ก็สิเป็นร้านขาย อุปกรณ์ เดินดงอุปกรณ์เดินป่า นี่ครับเฮากะ ย่างไปเพื่อพี่น้องได้เบิ่ง นี่ บรรยากาศในเมืองเพิ่นเป็นแนวเลย หลายคนก็จะเห็นหลายคนก็จะเบิ่ง มีได้เห็นง่ายๆเด้พี่น้อง คันมีมาย่างเลาะนะ บางคนมาก็นั่งรถ แต่เฮา ทุนทรัพย์น้อยพี่น้องก็ต้องย่างอย่างเดียว <laughs> เดินเดินเดิน เบิ่งรถพี่น้องเบิ่งรถ ปึ๊บปึ๊บ โอ้มุมนี้งามพี่น้องนี่เห็นโบสถ์ป่ะคุณอ่ะ เห็นโบสถ์ป่ะ งามขนาด รถเมล์สายหนึ่งนี่รถเมล์สายหนึ่งมาแล้ว บ้านเมืองเพิ่นสะอาดอยู่บ่ นี่ เห็นบ่พี่น้อง บ้านเมืองเพิ่นสะอาดเด้ อันนี้ก็ Hello Bangkok ร้าน Hello Bangkok นี่ โอ้ร้านไทยพี่น้อง สวัสดีกรุงเทพ คือสิแพง เดี๋ยวเราก็ต้องเข้าไปกินเบิ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แพงก็กินแล้ววะอาหารไทยไหม นี่ บรรยากาศตอนแรงๆลมหนาวๆ เฮ้ย อย่าว่าเด้อว่ามีหนาว มีใหญ่นี่เราเอ็ดเพิ่นมีใหญ่นี่ อ๋อเรา ซื้อ อันนี้เราเอ็ดเพิ่นนี่ เราเบิ่งเกิบเนาะ นี่ นี่จักรยานพี่น้อง นี่จักรยาน เบิ่งรถพี่น้องเบิ่งรถ มีรถเฮาก็ย่างไป คันมีรถเฮาก็มีย่าง โอ้ เทิงจักรยานเทิงคน ใช้ชีวิต นำเดียวได้แบบมีเกิดอุบัติเหตุ เป็น โซนร้านอาหารไทยดิ ร้านอาหารไทยนี่หลายโซนนี่ นี่ เฮากะ อันนี้บ่อนถนนคนเดินนี่พี่น้องนี่ ถนนคนเดิน ถนนคนย่างนี่ นี่ถนนคนย่าง หลายว่าพี่น้องถนนคนย่างพุ่นน่ะ เต็มตึงอยู่ เดี๋ยวเฮามาพี่ เดี๋ยวเฮา ข้ามถนนเลย ฝนตกเหรอ เราต้องหาบ่อนหลบก่อน ฝนตกฝนตก ฝนตกฝนตกเราต้องหาบ่อนหลบ มีหลบมีได้พี่น้อง ฝนเริ่มลงแล้วนักท่องเที่ยวก็ หลายฝนก็ลงเอา ต่างฝ่ายต่าง หลบฝนแล้ววะ งานนี้ มาเที่ยวแล้วฝนตกนี่โอ้ยมีมากเลยพี่น้องขาดทุน ขาดทุนนี่เลยมาเที่ยวฝนตก สีย่างก็ย่างมีได้ คนน่ะ อันนี้ก็ร้านอาหาร โอ้ร้าน คนจีน นี่กินข้าวพี่น้อง นี่ เพื่อนก็กินข้าวแล้วนี่ฮอดเวลากินข้าวเนาะ โอ้ หอมแท้วะขนมปังนี่ หอมโน่อีหลี เออเพิ่นพามาเที่ยวนอนนี่กะ นี่พี่น้องเห็นฝนบ่ ฝนตกนี่เดี๋ยวนี้ ฝนลิ้นไหมนี่บรรยากาศฝนลิ้นนี่ ฝนลิ้นข้างอีหลีเดี๋ยวเฮาก็เลี้ยวขวานี่ เฮาเลี้ยวขวาขึ้นไปหลบฝนพี่น้อง บอลหลบฝนโอ้ เปิดสูบซ่าวะ กินซ่าด้วยนี่ หลบไทยเด้เห็นบ่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตไทยนะ ปุกกี้ร้านไทย อันนี้ก็ไทยซูชิ นี่ ร้านไทยซูชิอันนั้นก็ร้านไทย ซอยร้านไทยเด้อพี่น้องนี่ มีแต่อาหารไทยอาหารเวียดนามนี่ ร้านไทยไทยซูชิ นี่เอาย่างผ่านพี่น้องเขาไม่ได้เข้าไป นี่ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยขายทุกอย่างคือเดียวครับ โอ้พี่น้องเบลลี่เบลลี่คันนี้เบลลี่ มีธรรมดานี่นี่ โอ้ฝนตกฝนตก ฝนตก มีเพอเอสยางเลาะนี่ละพี่น้อง เลาะเลาะเละๆนี่ละ นี่ฮอตเทเย ตรงไปปะนี่ ห้องอะ สิตรงไป นะครับ เป็นกลางโหมได้เพราะมันฝนตกเอ็นเอาเลยได้ โอ้ ร้านอาหารก็หลาย นักท่องเที่ยวก็หลาย อันนี้ร้านซับเวย์ซับเวย์ อันนี้ก็ร้านเวียดนาม นี่พี่น้อง ร้านอาหารเวียดนาม สไตล์จีน ส่วนมากนี่ ร้านอาหารไทยก็ขายดีดิพี่น้อง นี่ อาชาฮิ อันนี้อาชาฮิ ร้านสีสไตล์แขก ฝั่งคุณก็ รถ โอ้มือนี่ก็ย่างไกลอีก โอ้ นี่ร้านแอปเปิลพี่น้อง เดี๋ยวเราต้องมาซื้อแอปเปิลแล้ว ราคาสัก200ได้ปะวะ นี่ครับ เราก็สิย่างไปเรื่อยๆ จนกว่าสิเห็นเป้าหมายที่เราจะไป สิไปซื้อ ร้านมือสอง หาเลาะร้านมือสอง ไปหาเลาะร้านล็อบปิด ทางนี้เขาเอิ้นล็อบปิด พุ่นอ่ะ นักท่องเที่ยวเขาเจ้าก็นั่งกินข้าวได้พี่น้องคน โอ้พ่อใหญ่นี่เราคือยืนกลางร่มกลางสายฝนใช่วะ แยกไฟแดงเลย นี่ ฮอดแล้วบัดนี้พี่น้องฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดโบสถ์แล้วบัดนี้ นี่ ฮอดโบสถ์แล้วเป้าหมายที่เฮาสิมากะ ปึ๊บ นี่ นี่ละพี่น้องนี่นะถ่ายให้พี่น้องได้เห็นเนาะ